กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวปัทมา กรีถาวร ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์1สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยาค่ะ ดิฉันเป็นครูผู้สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 วันนี้จะขอนำเสนอปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ปรากฏในวิดีทัศน์การจัดการเรียนการสอนดังนี้ค่ะ วิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาแขนงหนึ่งที่มีความสำคัญในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนามนุษย์เข้าสู่สังคม เนื่องจากมนุษย์สามารถนำความรู้ทางคณิตศาสตร์ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน และใช้เป็นพื้นฐานในการเรียนคณิตศาสตร์ นอกจากนี้คณิตศาสตร์ยังช่วยพัฒนาให้แต่ละบุคคลเป็นคนที่สมบูรณ์ เป็นพลเมืองดี เพราะคณิตศาสตร์ช่วยเสริมสร้างความมีเหตุผล ความเป็นคนช่างคิด ช่างริเริ่มสร้างสรรค์ มีระบบระเบียบในการคิด มีการวางแผนในการทำงาน และมีความสามารถในการแก้ปัญหาค่ะ ดังนั้นดิฉันในฐานะครูผู้สอน จึงมีแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนานักเรียนให้เติบโตไปเป็นเยาวชนที่สมบูรณ์ สามารถใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์ ในการแก้ปัญหา และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สำหรับปัญหาและที่มานะคะ เนื่องจากในปีที่แล้วค่ะ ดิฉันได้ย้ายจากจังหวัดระยอง มาสอนที่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็คือบ้านเกิด ณ โรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์1แห่งนี้ค่ะ ดิฉันได้รับมอบหมายให้สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และช่วงที่ย้ายมานะคะ เป็นช่วงที่สถานการณ์โควิดค่อนข้างที่จะระบาดพอดีค่ะ ทำให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ จะเป็นในรูปแบบออนไลน์ค่ะ ผสมผสานกับการเรียนสลับเลขคู่เลขคี่ค่ะ ส่งผลให้การจัดการเรียนการสอนค่ะ มีประสิทธิภาพลดลงค่ะ ดิฉันได้ทำการสอนในเรื่องทฤษฎีพีทาโกรัสนะคะ เรื่องแรก หลังจากที่ดิฉันสอนเสร็จนะคะ ดิฉันให้นักเรียนค่ะทำแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ ปรากฏว่านักเรียนได้คะแนนต่ำกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ คือ60%เป็นจำนวนมากค่ะ ดิฉันก็ค่อนข้างตกใจค่ะ เนื่องจากว่าเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ เป็นเรื่องที่ไม่ยากค่ะ นักเรียนควรจะได้คะแนนมากกว่านี้ทำให้ดิฉันสอบถามปัญหาที่เกิดขึ้นจากผู้เรียนผ่าน Google Form ค่ะ พบว่าปัญหาส่วนใหญ่นะคะ ก็คือนักเรียนค่ะ เขาไม่ทราบค่ะว่าด้าน A ด้าน B และด้าน C คือด้านไหนในสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ ไม่ทราบว่าด้านตรงข้ามมุมฉากและด้านประกอบมุมฉากคือด้านใดค่ะทำให้นักเรียนไม่สามารถนำตัวเลขที่โจทย์ให้มา ไปแทนค่าในสูตร c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้ค่ะ ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ในการเรียนต่ำนะคะ ดังนั้นดิฉันจึงอยากที่จะแก้ปัญหาผลสัมฤทธิ์ในการเรียนของนักเรียนค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 นี้ค่ะ และก่อนที่ดิฉันจะทำการจัดการเรียนการสอนนะคะ ดิฉันได้ให้นักเรียนทำแบบวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลค่ะ เพื่อทราบว่านักเรียนเนี่ยมีความต้องการมีข้อมูลพื้นฐานอย่างไร ซึ่งได้ข้อมูลดังต่อไปนี้นะคะ นักเรียนต้องการให้ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้โดยวิธีใดมากที่สุด 5 ลำดับแรกเป็นดังนี้นะคะ 1. ชอบแบบสืบค้นความรู้ด้วยตนเองค่ะ 2. แบบลงมือปฏิบัติ 3. แบบกระบวนการกลุ่ม 4. แบบระดมสมอง และ 5. แบบอภิปรายผลค่ะ สิ่งที่นักเรียนอยากให้ครูดำเนินการเมื่อเรียนในรายวิชานี้นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ มีเกมประกอบการสอนค่ะ ข้อที่ 2 มีการสอนที่หลากหลายค่ะ ข้อที่ 3 สอนให้เข้าใจง่ายและสนุกค่ะ ข้อที่ 4 อยากให้ทำงานเป็นกลุ่มค่ะ และข้อที่ 5 อยากให้แจกขนมเยอะๆ และสอบผ่านค่ะ จากข้อมูลดังกล่าวนะคะทำให้ดิฉันทำประเด็นท้าทายเรื่องการแก้ปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้สื่อผสม เรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ควบคู่กับการทำวิจัยไปด้วยค่ะ แผนที่ดิฉันนำเสนอนะคะ เป็นแผนที่ 3 นะคะ มีการดำเนินการดังต่อไปนี้นะคะ ดิฉันได้ทำการจัดทำแผนการเรียนรู้นะคะ ในเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ แบบกิจกรรม Active Learning นะคะ โดยใช้สื่อผสมทั้งหมด 11 แผนนะคะ โดยแผนที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนค่ะ แผนที่ 2 ถึงแผนที่ 10 นะคะ เป็นการเรียนการสอนเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัส ด้วยกิจกรรมการเรียนแบบ Active Learning และก็ใช้สื่อผสมนะคะ ส่วนแผนสุดท้ายคือแผนที่ 11 นะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ กิจกรรมที่ 3 นะคะ ในแผนการเรียนรู้ที่ 3 ที่เลือกนำเสนอนะคะ เพราะเป็นแผนที่ให้นักเรียนนะคะ เขาได้แก้ปัญหาได้ลงมือปฏิบัติ โดยในกิจกรรมนะคะ คุณครูจะสมมุติให้นักเรียนนะคะ เป็นสายลับค่ะ เพื่อกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนนะคะ แล้วให้เขาทำใบกิจกรรมที่ 1 ก็คือความสัมพันธ์ของทฤษฎีบทพีทาโกรัส โดยในใบกิจกรรมอะค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 2 ภารกิจนะคะ ในภารกิจที่ 1 ค่ะ จะเป็นการปลดล็อกกล่องปริศนาค่ะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ ใช้ความรู้ที่เรียนในแผนที่ 2 ค่ะ ก็คือเรื่องสมบัติรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ ในการเติมตัวเลขลงในช่องว่างให้ถูกต้อง และสรุปสมการ นักเรียนทุกกลุ่มนะคะก็จะสามารถปลดล็อกกล่องปริศนาได้ทุกกลุ่มเลยค่ะเพราะว่าจะมีครูนะคะเป็นคนช่วยเหลือแนะนำและก็ตรวจสอบนะคะและในภารกิจที่2นะคะนักเรียนเขาจะใช้ความรู้ที่เขามีนะคะในการแก้ปัญหาและนำเสนอแนวคิดในเรื่องความสัมพันธ์ของทฤษฎีบทพีทาโกรัสจากอุปกรณ์ที่มีอยู่นะคะซึ่งอุปกรณ์ที่มีอยู่ก็จะมี ไม้บรรทัดค่ะ กรรไกรนะคะ ปากกาเคมีค่ะ ดินสอนะคะ กาวค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือ รูปพื้นที่สี่เหลี่ยมมุมสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้ง3รูปนะคะ โดยที่สีแดงนะคะจะมีขนาดเท่ากับพื้นที่ด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ สีเหลืองและสีฟ้าจะมีพื้นที่เท่ากับด้านประกอบมุมฉากค่ะ นักเรียนก็จะใช้ความรู้ของเขานะคะ แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหา และก็นำเสนอแนวคิดของตัวเองนะคะ โดยมีแนวคิดที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มนี้นะคะ เขาจะใช้อุปกรณ์ก็คือใช้แค่ไม้บรรทัดกับดินสอค่ะ สร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เท่ากันทุกรูปนะคะ ในพื้นที่รูปสีแดงเนี่ยก็จะได้ทั้งหมด 25 รูปนะคะ สีเหลืองได้ทั้งหมด 16 รูปค่ะ สีฟ้าได้ทั้งหมด 9 รูปค่ะ ซึ่งถ้าเขาเอาสีเหลืองนะคะ กับสีฟ้ามาบวกกันก็จะได้ 25 รูปเท่ากับสีแดงเลยค่ะ ซึ่งตรงตามความสัมพันธ์ที่ว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านตรงข้ามมุมฉากค่ะ มีค่าเท่ากับผลบวกของพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านประกอบมุมฉากค่ะ และนักเรียนเขาก็จะสรุปสมการและเห็นความสัมพันธ์นี้ได้ชัดเจนนะคะ และอีกแนวคิดหนึ่งนะคะ กลุ่มนี้ค่ะ เขาใช้พื้นที่รูปสีเหลืองค่ะ แล้วก็สีฟ้านะคะนำมาตัดค่ะ แล้วนำไปบรรจุลงพื้นที่สีแดงได้พอดีค่ะ นักเรียนก็จะสามารถนะคะ สรุปสมการได้ว่า c กำลังสองค่ะ เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองซึ่งครูก็จะเฉลยตอนท้ายนะคะว่าสมการนั้นก็คือทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ ซึ่งนักเรียนในแผนนี้นะคะที่นำเสนอแผนที่3นะคะเป็นแผนที่นักเรียนเนี่ยเขาได้ลงมือทำนะคะ ได้แก้ปัญหา ได้สรุปความรู้ด้วยตนเองนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ แผนนี้ค่ะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพราะว่าเป็นแผนที่ คุณครูนะคะได้นำแบบวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลนะคะมาดีไซน์ออกแบบแผนนี้ให้เข้ากับผู้เรียน เพราะว่าคุณครูเชื่อว่าค่ะ ถ้านักเรียนทุกคนนะคะ มีเจตคติที่ดีต่อวิชาที่เรียน ต่อครูผู้สอนก็จะทำให้นักเรียนมีความสุขในการเรียน และจะส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยค่ะ ดังผลวิจัยที่อยู่ในวิจัยของดิฉันนะคะ ก็คือข้อที่ 1 ค่ะ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัส สูงกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้คือ60%ทุกคนเลยนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ ความพึงพอใจที่มีต่อการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้สื่อผสมอยู่ในระดับดีมากขึ้นไปเลยค่ะ และนี่ก็คือปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ วันนี้ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ